จ๊ะเอ๋ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ แต้วนิสสันชอเอราวัณค่ะ วันนี้นะคะ แต้วก็มีเจ้า New Navara Black Edition 2022 นะคะ มาให้คุณลูกค้ารับชมกันนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวแต้วพาไปชมรอบตัวรถค่ะ ไปค่ะ
มาพร้อมกับสติกเกอร์ลายใหม่นะคะ และก็กระจังหน้าสีดำแบบ interlock พร้อมแผ่นกันกระแทกด้านล่างสีดำค่ะ ส่วนไฟหน้านะคะก็จะเป็นแบบ Cross LED 4 ดวง เพิ่มความส่องสว่างมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะก็จะมาพร้อมกับคิ้วล้อสีดำและล้อแม็กขอบ 18 ลายใหม่ ที่มาพร้อมกับยางโตโยค่ะ ส่วนกระจกด้านข้างก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกันค่ะ พร้อมกับไฟเลี้ยว LED ค่ะ ส่วนมือจับประตูนะคะก็จะเป็นสีดำค่ะ ภายในตกแต่งด้วยโทนดำแบบสปอร์ต แผงคอนโซลกลางก็เป็นสีดำด้วยนะคะ หน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้ว รองรับ Android Auto และ Apple CarPlay พร้อมกล้องมองภาพรอบทิศทาง แอร์อัตโนมัติแยกอิสระซ้ายขวาให้ด้วยค่ะ พวงมาลัยฟังก์ชันมี cruise control ให้ค่ะ ส่วนเบาะผ้านะคะก็จะตกแต่งด้วยโทนดำเพิ่มความหรูหรา ส่วนผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ก็จะมีแอร์เพิ่มความสะดวกสบายให้มากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนด้านท้ายนะคะ มีสติกเกอร์ด้านข้างคาดคำว่า Black Edition มีไฟท้ายไฟเบรกแบบ LED ค่ะ มีกันชนท้ายสีดำแบบขั้นบันไดขึ้นลงสะดวกสบาย พร้อมเซ็นเซอร์ถอยหลัง 4 จุด มีกระบะท้ายช่วยผ่อนแรง สามารถเปิดปิดได้ด้วยมือข้างเดียวนะคะ และมีสติกเกอร์ลายใหม่อยู่ตรงฝากระโปรงท้ายค่ะ มีเสาอากาศเป็นครีบฉลาม หล่อเท่ดุพร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้วค่ะ
ค่ะสำหรับโปรโมชั่นเจ้า Black Edition นะคะ ตอนนี้มีดาวน์เริ่มต้นเพียง 29,000 บาท หรือรับเป็นดอกเบี้ย 0% นาน 4 ปีได้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสอบถามโทรเข้ามาหรือแอดไลน์ตามลิงก์ใต้ล่างนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย